ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ครับผม
อะไร
ก็ขวัญฝากมาให้ค่ะ
โอ้เต็มเลยวางไว้ก่อนนะ
ตรงไหน
วางไว้ บนโน้นอ่ะทางโน้นอ่ะบนกล่องอะไรก็ได้
โอเค ไปเลยนะ
ไม่เห่า เห่าทำไม ฮะ เห่าทำไม เอากบตีตาหมด อะไรวะ มันแต่งอะไรของมันเนี่ยบุ๋ม หนูเอาตังหูไปทิ้งไว้ไหนอะ ถามจริง โอเคเลย จำเสียงโมเดลได้ แต่งรีบจริงๆวันนี้ แล้วเมื่อกี้ก็สวยอยู่แล้วแล้วเราทำอะไรอะบุ๋ม ฮะ ทำอะไรอะเป็นไรอะ ทำอะไร ลงไป ฉันงงมากเลย แม่อยู่ศาลหน้าบ้าน แล้วใครถือกล้องให้เขาอะ พี่จุ๋มเหรอ หรือว่าพี่เก่ง สวัสดีค่ะ เอามือ เมอรีน่า4 กรัมหมดเติมของหน่อยมีคนจะสั่ง มันมีของเหรอ มีของเหรอ มีไหม หนูไม่น่าลีลาเลยจริงๆ หนูลีลาอยู่ข้างล่างนานมาก ดิฉันลีลาอยู่ข้างล่าง นาน มาก แล้วมาถึงเวลาที่ฉันจะต้องออกฉันก็จะสลนสรวนสรวนขนาดนี้ อ้าวเอาไปทิ้งไว้ในนั้นทำไมล่ะ อ้าว <gasps> ได้ไหม เป่าคาถาก่อน พี่บุ๋มแจก mini heart หน่อยพี่รีบไปดิ มือพี่ไม่ว่างเลยตอนนี้ พี่รีบอ่ะ พี่รีบ อายไลเนอร์ดีเซ่นะคะ149 บาท อุ้ยกรีดตาไม่ดีเลยอะ ลิปเข้าปาก อะเลยนะอะไรโอ้ย มันรีบอะแม่ <laughs> เขาเป็นไรอะเอาไปเรียนเร็วไปเรียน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  โอ้โหเอาแต่ใจอยู่นะ แต่ละคน ฉันก็สลวน ทำไมคนเอาแต่ใจอ่ะฮะ ผู้ติดตามก็เอาแต่ใจเหมือนกันนะ ทำไมต้องเอาแต่ใจ ไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้ไปเลยไปให้จริงนะไปเรียนหนังสือให้จริงๆนะไปเลย อันนี้ ขนตาเอาแผงใหม่มายังวะ Oh my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรต่ออ่ะ ขนตา inner ตัวนี้ที่ใช้นะคะสีดำอยู่ในตะกร้ามีนะ ขนตาเพิ่งหยิบมาแผงหนึ่งนะ พิกัดชุดเหรอ จัสปาวค่ะ เดินไม่ได้นะแถวเนี้ย ใส่กางเกงขาสั้นนะ เต็มไปด้วยของ มันกำลังจะถึงเวลาจริงๆแล้วที่ต้องจัดของอ้าวฉันเจอเธอแล้ว เห็นเวลาแล้วอยากร้องไห้อะ ฉันต้องออกแล้วอะ โอ๊ยปวดท้อง เสียระบบมากตอนนี้ ของแถวเนี้ย ตั้งแต่วันที่ลงไปแต่งหน้าข้างล่างก็คือเสียระบบเลย เธอไม่สนใจเธอนะ เธอวุ่นวายค่ะจริงๆ เธอเป็นคนวุ่นวายค่ะ วิผมหนูยังไม่เสร็จเลยอะ หนูสายจริงวันเนี้ย ตำนานขนตาหนึ่งข้างไหมล่ะ มันแบบต้องมีเวลาเดินทางนิดนึง <laughs> นี่แหละเวลาที่ต้องเดินทางตอนเนี้ยเดี๋ยวขอทำผมแล้วเดี๋ยวไปติดขนตาในรถก็ได้ ฉันเสียระบบทุกวันช่วงนี้ ติดไว้ก่อนเดี๋ยวไปจัดการความเรียบร้อยบนรถ เดี๋ยวต้องเบิกตัวช่วยแล้วนะ นางเอกมาตอนท้าย และตัวช่วยต้องมาแล้วอย่าอวดดีของหล่นหมดเลยอย่าอวดดีว่าจะทำเองได้ อย่าอวดดีอย่าอวดดีอย่าอวดดีเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าอวดดี <laughs>
ฮัลโหลค่ะ
พี่จุ๋มไม่อวดดีแล้วขึ้นมาแล้ว
ฮะ
<laughs> ขึ้นมาช่วยด้วยไม่อวดดีแล้วขึ้นมาช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรวะ
ต้องไปแล้วช่วยด้วย
ค่ะค่ะ
<laughs> พี่จุ๋มงงอะไรวะ ไม่ <laughs> เป็นไรวะ ไม่อวดดีแล้วไม่อวดดีแล้ว น้องจัดน้องมา โอ้ มาดามต้องขึ้นมาแล้ว ฉันไม่อวดเปล่าฉันเห็นแพ็คของเยอะฉันเกรงใจไง ฉันก็เลยแบบยังไม่เรียกขึ้นมา เอ้ยผิดข้าง ไปรายการค่ะไปถ่ายรายการเฉยๆ เสื้อผ้าชุดวันนี้ just เปล่าค่ะ ไม่อวดดีแล้ว เปล่าหรอกมาพี่จุ๋ม
อะไร
ขอกระเป๋าที่มันกุชชี่ที่มันโค้งๆเนาะ
ที่
ใช่แล้วก็หนูเอาต่างหูไปทิ้งไว้ไหนไม่รู้กุชชี่อยู่แถวนี้แหละ
ขยะ
โอ้ยเครื่องสำอางเดี๋ยว ขึ้นรถไปเลยไม่สนใจอะไรแล้วกลัวไปก่อน อ๋ออยู่นี่นี่หว่า ไอ้นี่เจอ ต่างหูอยู่นี่นี่เดี๋ยวเอาไป เข้าเนาะ
อืม
จบอ่ะนี่ไป
ไปว่างกับพื้นสิ ขี้หมาขี้แมว
แล้วก็ผมเราทำไงดีวะพี่จุ๋ม หนูต้องไปแล้ว
ผมเหรอ
เอารูปๆให้มันเรียบๆเข้ามามันก็ได้แล้วปะ
ไหน กูจะทำยังไง
ไม่รู้ยังคิดไม่ออกเลย
มันก็ได้ได้นี่
อันนี้เอาเข้าไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวเวทเสริม
มันก็ได้แล้วนี่
รวบๆให้มันไอ้นี่ไปหน่อยไหมไปข้างหลังไหม ไปนั่งรายการสวยๆหน่อย
อ๋อ เก็บนะ
แบบปาดไปข้างหลังหน่อยดีไหม
อืม
เนาะไอ้ที่พ่อให้มาอยู่นะนี่ไงใต้นี่เจลอยู่นี่
อืม เจล
นี่ ใต้น้ำใต้นี่อีกที ดีไหม
ดี มา
สักหน่อยไหม
ปาดใช่ไหม
สักหน่อยไหม
มา
มันจะดูหัวเธอปะวะหรือว่าอย่างงี้
ปล่อยเลย อย่างนี้เหรอ
ตรงนี้ ลูกข้างบนข้างหน้า
เดี๋ยวพึ่งสิพี่เห็นช่างเขาเก็บอย่างนี้
ลอกช่างมาละ
มันจะแบบ
นางเอกมาช่วยแล้ว ใช่ บอกว่าให้นางเอกมาตอนจบ
เออ แต่อีนี่เหมือนจะม้วนไม่ครบ
ใช่ไหม
อืม
ไหนเส้นไหนบอก
นี่ มันไม่งออ่ะ อันนี้นะคุณบุ๋ม
มา
ตรงไหนดี ตรงกึ่งกลางนะ ได้ไหมเจลนะ หวีได้ไหมคุณบุ๋ม
ได้ อ่ะ
เออนี่ ไหน เออ
มาอีกไม่พอข้างหน้า
อู้ในมือเต็มในมือพี่เอามา ไปอ่ะ ปาดให้ตัวเองก่อน หอมอ่ะ
ข้างหน้าเนียบไปเลยไหมล่ะ แล้วก็ออกมานิดนึงไหม เหมือนที่ช่างทำ อย่าพยายามทำอะไรใหม่วันในวันนี้บุ๋ม
เออ เก็บ
ไป
เก็บ
เก็บไปให้หมด
จริง ก่อนก่อน ก่อนมาแล้ว นั่นอีกเป็นทีนะ หวีได้ไหมคุณบุ๋ม ในหวีคุณบุ๋ม
รอก่อน
ช่างเขาชอบหวีอะไรนะหวีกลมๆ
ไม่ต้องออกมาทางนั้น เข้าไปให้หมด
อ่ะ
มีอีกปะขอหน่อยนึง
เจลเหรอล้างมือไปแล้ว
เออ
มาเข้ามาปล่อยดีไหม
จริง
พี่ไปแพ็คของสักแป๊บหนึ่งก่อน เนาะ แล้วค่อยมาปล่อยมัน
เอา power bank เลยพี่จุ๋ม
ปิดแอร์ก่อน
เราไปแบบเนียบๆนี่แหละ เป็น CEO ท่านหนึ่ง เนาะ
สายอยู่ในนี้แล้ว
กดมันไว้ก่อน เอาอีอันนั้นไปด้วย
ไหน
มันเลิศ
ที่ไหนเจล
ใช่ ไป
นี่แหละ
โอ้ยร้อนมือ จบ หนึ่งเส้น ลงเลยพี่จุ๋มเอากาแฟ
ไป ใบนี้อย่าลืมหิ้วนะ
ไปไหน
ใบนี้
ปิดไฟก่อน
เดี๋ยวพี่ก็ยังไม่เสร็จสิ
จะเข้ามุ้งนอนก็นึกถึงนวลน้อง
เจ็ดโอ้นอนอยู่เลยไม่เสร็จเลย ปล่อยสุกแป๊บเดียวเดี๋ยว มีที่แล้วมั้ง
เอ้ยมือถืออีกเครื่องหนึ่งอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่
เจอยัง
เจอละ
เอาแค่นั้นใช่ป่ะ
ใช่
ไป
รองเท้า ส้นสูงข้างล่างเลยสีดำ
สีดำ
ควานเจ้าเอ๋ย